ขอไหว้ครูนานหน่อย ไม่ไหว้เจ็บเตียเลิก โฆษณาไม่ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหว้ครูนานหน่อย
เนี่ยพี่ลงพูดได้พี่ลงให้เขาตัดออกว่า ฮะ นี่นี่มวยแชมป์โลกและอีสานด้วย
บอกว่ากรรมการก็เหนื่อยแล้วก็ตัดสินมวยอ่ะ
สำหรับมวยคู่นี้ที่กำลังไหว้ครูอยู่นะคะ ฝ่ายแดงคือโคบาลูกเจ้าแม่ไทรทอง และฝ่ายน้ำเงินคือฤทธิชัยสิงห์คีรี เป็นมวยรอบสิบพยัคฆ์แมกนัมรอบรองชนะเลิศค่ะ คุณขาวพองสุทธิชูชัยจะแจ้งประวัติของนักมวยทั้งสองฝ่ายให้ท่านได้ทราบนะคะ
ครับสำหรับนักมวยฝ่ายแดงนะครับ โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทอง ชั่งมาเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ชื่อจริงบรรลุอันวิเศษอายุยี่สิบปีเป็นชาวบุรีรัมย์จบชั้นม สาม ชกมวยมาทั้งหมดหกสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบสามครั้งแพ้สิบแปดครั้งครั้งสุดท้ายชนะน็อกสันติศักดิ์คมคายยกสองที่เวทีมวยรังสิต ผู้จัดการคือคุณชูศักดิ์เหมะทัพพะ หัวหน้าคณะคือคุณนิพนธ์โชติสนผู้ฝึกสอนคือคุณเจรพงษ์หงคำอาวุธถนัดคือเตะซ้ายและต่อยซ้าย สำหรับนักมวยฝ่ายน้ำเงิน ฤทธิชัยสิงห์คีรีช่างมาเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันชื่อจริงสุภาพคงทองอายุยี่สิบ อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวนครศรีธรรมราช จบชั้นม หก ชกมวยมาทั้งหมดหกสิบหกครั้งชนะห้าสิบห้าครั้งแพ้สิบเอ็ดครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนสอนอารายน้อยมาเจสติกที่เวทีมวยรังสิต ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณจิรินวงศาถสายผู้ฝึกสอนคือคุณธีรพงษ์บัวทองอาวุธถนัดคือเตะขวา
และรางวัลสำหรับผู้ชนะน็อกคู่นี้นะคะ แป้งเย็นเปาโลมอบรางวัลพิเศษให้ สองพัน บาท และนอกจากนั้นแล้วสวนอาหารวังไทยถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีก็ยังมอบให้เป็นพิเศษในคืนวันนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าชนะน็อกกันด้วยแม่ไม้มวยไทย แอนตาซินยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารก็มีรางวัลพิเศษ คือจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท ศอกกลับเข่าลอยหรือว่าเตะก้านคออย่างละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ถ้าชกกันดุเดือดถูกใจคณะกรรมการถูกใจแฟนมวยรอบเวที โทรทัศน์สีโคนิกขนาด สิบสี่ นิ้วจากบริษัทธนาอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นรางวัลให้กับนักมวยคนละหนึ่งเครื่องนะคะ พบกับคุณวรวุฒิโรจนพานิชค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ เอ่อลองจอห์นวิสกี้นะครับวิสกี้รสและกลิ่นเลอเลิศจากสกอตแลนด์ก็จะมอบโทรทัศน์สีขนาด สิบสี่ นิ้วให้กับนักมวยที่ทำสถิติน็อกเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับ ก็ได้แก่กรรมการเรือเอกสมจิตคุ้มชาติกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่กรรมการคลองจักรงามมีศรีกับวิโรจน์อินพงพันธ์นะครับ แล้วก็ผู้ชนะของมวยคู่นี้ก็จะไปชิงชนะเลิศในมวยรอบสิบพยัคฆ์แมกนัม กับพญาพึ่งเอกมิตรนะครับ แล้วก็ผมมีข่าวดีครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับจะเป็นวันครบรอบในรายการศึกยอดมวยดังที่สนามมวยรังสิตนะครับบริษัทยอดมวยดังบริษัทห้างกีฬาไทยก็จะได้จัดรายการในวันนั้นเป็นรายการที่มีความยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบศึกยอดมวยดังรังสิตครบรอบหนึ่งปีแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะครับส่วนรายละเอียดในวันนั้นในคืนนั้นจะมีอะไรเป็นพิเศษจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ ครับมาชมยกที่หนึ่งกันต่อไปครับ โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาแล้วครับ ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าโคบาลเตะซ้ายที่พับใน ฤทธิชัยโยนเข่าขวาลำตัวโคบาลฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยฝ่ายน้ำเงินโคบาลเดินเข้าไปโคบาลยับขวา ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้า โคบาลกาดขวาฤทธิชัยกาดซ้ายนะครับโคบาลเตะซ้ายพับในฤทธิชัยเตะขวาสูงต้นแขนอีก โคบาลต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัวเตะซ้ายที่ก้านคออีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยต่อยขวาโคบาลต่อยขวาที่หน้าโคบาลยับขวาที่หน้าอีก โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้า โคบาลยับขวาสวิงหมัดซ้ายที่หัวไหล่เตะซ้ายเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าอีก ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง โคบาลเดินเข้าไปเรื่อยเลยครับเดินไล่จี้เข้าไปโคบาล สวิงหมัดขวาเฉียดหน้าไปโคบาลเตะซ้ายตัดขาฤทธิชัยเตะขวาลำตัว โคบาลเตะตัดขาซ้ายอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าอีก ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้ โคบาลอัปคัดขวานะครับโคบาลเตะตัดขาซ้ายที่พับนอก ฤทธิชัยโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัว โคบาล ยับขวานะครับโคบาลอัปคัดซ้ายเฉียดหน้าไปเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยต่อยขวาเข้าหัวไปโคบาลเตะตัดขาซ้ายอีกทีหนึ่ง โคบาลนี่รูปร่างหนากว่านะครับ ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้ โคบาลก็หมัดขวาแย่ไว้เหมือนกันแล้วก็เตะซ้ายเข้าที่ลำตัวอีก ฤทธิชัยอมยิ้มนะครับฤทธิชัยยับซ้ายแล้วก็เดินถอยโคบาลก็สวิงหมัดขวาฮุกซ้ายลำตัวฤทธิชัยจับคอโคบาลตีเข่าซ้ายลำตัวได้ทีหนึ่ง โคบาลก็คัดขวาแบบเบาๆอย่างเชิงเลยครับฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้ ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้โคบาลเตะซ้ายสูงต้นแขนอีกทีหนึ่ง โคบาลไม่ฟังอีลาใครแล้วครับ เดินไล่จี้เข้ามาเตะตัดขาซ้ายฤทธิชัยเตะขวา โคบาลสวิงหมัดขวาฮุกซ้ายเข้าที่ลำตัวฮุกซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้าเตะขวาเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง โคบาลเตะตัดขาซ้ายโคบาลเตะซ้ายสูงอีก โคบาลเดินไล่จี้เข้ามานะครับโคบาลต่อยซ้ายสวิงหมัดขวาคล่อมหัวไป ฤทธิชัยเป็นฝ่ายถอยนะครับโคบาลฮุกซ้ายแล้วก็สวิงหมัดซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่งเฉียดไป โคบาลมาคัดขวาเข้าที่หน้าฤทธิชัยยับซ้ายยันไว้โคบาลเตะซ้ายลำตัวโคบาลต่อยซ้ายที่หน้า ฤทธิชัยเตะขวาต้นแขนโคบาลสวิงหมัดขวาเฉียดหน้าไป โคบาลหมัดขวาแย่ไว้นะครับโคบาลเตะซ้ายที่ลำตัวอีก ฤทธิชัยต่อยขวาที่หน้าโคบาลยับขวาโคบาลเตะตัดขาซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับยกนี้ก็จะเป็นยกที่สองครับมวยรอบสิบพยัคฆ์แมกนัมรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งผู้ชนะของมวยคู่นี้ก็จะไปชิงชนะเลิศกับพญาพึ่งเอกมิตรครับระหว่างโคบาลลูกเจ้าแม่สายทองฝ่ายแดงกับฤทธิชัยสิงห์คีรีฝ่ายน้ำเงินครับ ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะขวาลำตัว แลกกันหน้าดูนะครับ โคบาลเตะตัดขาซ้ายอีกฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้อีก โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาโคบาลเอาหมัดขวาแย่ไว้โคบาลต่อยซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะซ้ายลำตัว โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาหมัดขวายันไว้โคบาลต่อยซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะขวาลำตัว โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปอีกโคบาลหมัดขวายันไว้ ฤทธิชัยยับซ้ายที่หน้า โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัว โคบาลยังคงเดินไล่จี้เข้าไปหาฤทธิชัยครับฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายพับนอก ต่างคนต่างก็เอาหมัดแย่กันแล้วครับ ฤทธิชัยถีบขวายันไว้ โคบาลต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวาคล่อมหัวไปฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายแลกกันคนละทีครับ โคบาลเดินจี้เข้าไปอีกฤทธิชัยเตะขวา โคบาลก็เตะซ้ายเข้าที่พับนอกโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้าเตะซ้ายที่ก้านคออีกทีหนึ่ง เตะซ้ายก้านคอน็อกก็หนึ่งหมื่นบาทจากแอนตาซินครับโคบาลตบปัดซ้ายที่หน้าฤทธิชัยเตะขวาเข้าที่ลำตัว ฤทธิชัยชักขึ้นสู้เลยครับไม่กลัวโคบาลแล้วโคบาลเตะซ้ายที่หน้าขา โคบาลหมัดขวาแย่ไว้ ฤทธิชัยหมัดซ้ายโคบาลต่อยซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้าหมัดขวาแย่ไว้ยับขวาที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไป โคบาลเดินเข้ามานะครับหมัดขวาแย่ไว้ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยขวาเตะซ้ายลำตัว โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปโคบาลต่อยขวาเตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายเข้าหัวไปฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาอีกโคบาลยับขวาไว้ ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้โคบาลเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวอีก โคบาลถึงกับวิ่งไล่จี้เข้าไปเลยครับฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้ฤทธิชัยเตะขวาเข้าที่ลำตัว ฤทธิชัยถีบซ้ายยันไว้โคบาลต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปเฉียดมาเลยครับฤทธิชัยเตะขวาโคบาลโยนเข่าซ้ายฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า โคบาลหมัดขวาแย่ไว้นะครับฤทธิชัยก็หมัดซ้ายยันไว้ฤทธิชัยถีบขวายันไว้ โคบาลต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวากล้อมหัวไปฤทธิชัยเตะขวาเฉียดหน้าไปโคบาลถีบขวายันไว้ทีหนึ่ง ฤทธิชัยถีบขวายันได้บ้างฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายที่หน้า ฤทธิชัยเตะขวาอัดที่ลำตัวโคบาลเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวฤทธิชัยเตะขวาลำตัว น่าดูแล้วครับท่านผู้ชม ฤทธิชัยถีบขวาโคบาลเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวหมดยกที่สองครับ
เน้นหน่อยนะจะพยายามต้องเน้นหน่อย
ครับมาชมยกที่สามกันต่อไปครับ มวยรอบสิบพยัคฆ์แมกนัมรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างโคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทองฝ่ายแดงกับฤทธิชัยสิงห์คีรีฝ่ายน้ำเงินผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศกับพญาพึ่งเอกมิตรครับ โคบาลยังก็ยังคงเดินไล่จี้เข้ามาเหมือนเดิมเลยครับ โคบาลยับขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะตัดขาซ้ายฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัว โคบาลเดินเข้าไปฤทธิชัยเข้ามาจับคอโคบาลไว้นะครับ โคบาลตีเข่าซ้ายลำตัวฤทธิชัยตีเข่าซ้ายโคบาลตีเข่าซ้ายฤทธิชัยต่อยขวาเข้าที่หน้าติดกันสองหมัดโคบาลเดินไล่จี้เข้ามา โคบาลต่อยซ้ายที่หน้าโคบาลตบหมัดซ้ายทุบซ้ายลำตัว โคบาลต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง โคบาลวิ่งไล่จี้เข้าไปโคบาลยับขวาต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่กกหู โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปอีก โคบาลเตะขวาที่พับนอกโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายคล่อมหัวไป ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายที่กลางหลังนะครับ โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปอีก โคบาลต่อยขวาคล่อมหัวไปโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาคล่อมหัวไปอีกหมัดหนึ่ง ฤทธิชัยวนมุดหัวออกไปนะครับ โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปอีก ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้โคบาลเตะซ้ายที่ก้านคอติดที่ต้นแขนเลยครับ ฤทธิชัยโยนเข่าขวาโคบาลต่อยซ้ายเฉียดหน้าไป โคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไปอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันว่าเตะขวาเฉียดหน้าไปเหมือนกัน โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปอีกแล้วครับ โคบาลเตะซ้ายสูงโคบาลต่อยซ้ายเข้าหัวไป โคบาลเป็นฝ่ายเดินไล่จี้เข้ามาโคบาลเตะซ้ายพับในโคบาลต่อยซ้ายที่หน้า โคบาลหมัดขวาแย่ไว้นะครับฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้โคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไปฤทธิชัยก็เตะขวาเข้าที่ลำตัวได้ทีหนึ่ง ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายคล่อมหัวไป ยกนี้ก็เป็นยกที่สามนะครับผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศในมวยรอบสิบพยัคฆ์แม็กนัมกับพญาพึ่งเอกมิตรนะครับซึ่งไปยืนรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วในขณะนี้ครับ โคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไปทีหนึ่ง ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยขวาแล้วก็เตะซ้ายเข้าที่ลำตัว ฤทธิชัยเตะซ้ายพับนอก เบาๆนะครับโคบาลเดินเข้ามาใหม่ ต่างคนต่างระวังตัวกันแจทีเดียว โคบาลก็เต้น footwork ไปมานะครับโคบาลเตะซ้ายสูงต้นแขนอีกทีหนึ่ง หมดยกที่สามครับ ท่านผู้ชมครับยกนี้ก็จะเป็นยกที่สี่แล้วนะครับโคบาลฝ่ายแดงกับฤทธิชัยฝ่ายน้ำเงินมวยรอบสิบพยัคฆ์แม็กนัมรอบรองชนะเลิศนะครับผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศกับพญาพึ่งเอกมิตรครับ ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายพับนอกฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายนอกฤทธิชัยเตะซ้ายโคบาลก็เตะซ้ายเฉียดกันไปเฉียดกันมานะครับ โคบาลเดินไล่จี้เข้าไป โคบาลเตะซ้ายพับในเบาๆโคบาลเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยเตะขวาลำตัวโคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไป โคบาลต่อยซ้ายต่อยขวาคล่อมหัวไป ฤทธิชัยเข้าไปจับคอโคบาลไว้ตีเข่าซ้ายลำตัว โคบาลตีเข่าขวาที่ต้นขาฤทธิชัยตีเข่าซ้ายโคบาลตีเข่าซ้าย ฤทธิชัยตีเข่าขวาโคบาลตีเข่าขวาลำตัว ฤทธิชัยตีเข่าซ้ายโคบาลตีเข่าซ้ายลำตัว โคบาลตีเข่าขวาลำตัวโคบาลตีเข่าซ้ายลำตัวฤทธิชัยตีเข่าซ้ายลำตัวโคบาลตีเข่าซ้ายลำตัว ฤทธิชัยตีเข่าซ้ายลำตัวตีเข่าขวาลำตัวโคบาลตีเข่าซ้ายลำตัว ทั้งคู่กอดปล้ำตีเข่ากันครับ ฤทธิชัยตีเข่าขวาที่หน้าท้องโคบาลตีเข่าขวาลำตัว โคบาลสับศอกซ้ายที่หน้าได้ทีหนึ่ง แล้วก็แยกกันออกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที โคบาลเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาฤทธิชัยใหม่นะครับ ฤทธิชัยถีบขวายันไว้ ฤทธิชัยหมัดซ้ายยันไว้นะครับ โคบาลเดินเข้าไปฤทธิชัยเตะขวาโคบาลก็เตะซ้ายลำตัวเฉียดไป โคบาลเดินไล่จี้ไปเตะซ้ายลำตัวนะครับฤทธิชัย โคบาล เวียงออกมาติด เชือกที่ริมเวทีครับแล้วก็เตะขวาอัดเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่งโคบาลก็ล้มลงไปเลยครับแล้วก็ลุกขึ้นมาชกต่อไป โคบาลเดินเข้าไปเตะซ้ายที่ลำตัวอีกฤทธิชัยเตะซ้ายโคบาลเตะซ้ายลำตัว ชักสนุกแล้วครับท่านผู้ชม ต่างคนต่างก็ระวังตัวกัน เพราะว่าผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศมวยรอบสิบพยัคฆ์แม็กนัมกับพญาพึ่งเอกมิตรที่ไปยืนรอชิงอยู่แล้วนะครับ ฤทธิชัยเตะซ้ายโคบาลต่อยขวาต่อยซ้ายที่หน้ากล้อมหัวไป โคบาลเต้น footwork ไปมาที่กลางเวทีแสดงว่าเรี่ยวแรงยังดีนะครับ โคบาลเตะซ้ายตัวต่อยซ้ายที่หน้า ฤทธิชัยจับโคบาลเปลี่ยนลงไปที่มุมแดงครับ แล้วก็เตะขวาเฉียดหน้าไป โคบาลลุกขึ้นมาชกกันต่อ โคบาลเตะซ้ายลำตัวฤทธิชัยจับขาไว้แล้วก็เหวี่ยงโคบาลลงไปที่พื้นเวทีตัวเองก็ล้มลงไปด้วยนะครับ ลุกขึ้นมาชกกันต่อไป ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัว ฤทธิชัยถีบขวายันไว้ ต่างคนต่างระวังตัวครับโคบาลเตะซ้ายสูงครับหมดยกที่สี่ ครับมาดูยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้า มวยรอบสิบพยัคฆ์แม็กนัมนะครับระหว่างโคบาลูกเจ้าแม่ไทรทองฝ่ายแดงกับฤทธิชัยสิงห์คีรีฝ่ายน้ำเงิน ผู้ชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับพญาพึ่งเอกมิตรแหละครับโคบาลต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัวฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะขวาต่อยซ้ายที่หน้าเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งเฉียดไป โคบาลเตะซ้ายลำตัวอีก โคบาลเตะซ้ายลำตัวเฉียดไปอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยก็ขยับเหมือนกันนะครับยังไม่ทำอะไร โคบาลเดินไล่จี้เข้ามา โคบาลเตะซ้ายตัวต่อยซ้ายที่หน้าฤทธิชัยจับขาไว้แล้วเบี่ยงโคบาลออกไปทางมุมแดง กรรมการเลยสมจิตคุ้มชาติเข้าไปกันไว้โคบาลลุกขึ้นมาชกต่อไปโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายลำตัวฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะขวาลำตัวบ้าง โคบาลเดินไล่จี้เข้าไปโคบาลเตะซ้ายลำตัวไม่โดนนะครับ โคบาลเดินไล่จี้เข้ามาอีก ฤทธิชัยถีบขวาโคบาลเตะซ้ายลำตัว ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่งโดนเต็มเหนียวทีเดียว โดนอย่างจังนะครับ ใต้ตาขวาของฤทธิชัยนั้นแตกนะครับ มีเลือดไหลซิบๆโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าอีก ยกสุดท้ายครับยกที่ห้าโคบาลเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลต่อยซ้ายเตะซ้ายตัวโคบาลต่อยซ้ายฤทธิชัยเตะซ้ายลำตัว สนุกแล้วครับท่านผู้ชมผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศกับพญาพึ่งเอกมิตรนะครับมวยรอบสิบพยัคฆ์แมกนัมครับ ยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ ใต้ตาขวาของฤทธิชัยนั้นแตกนะครับ มีเลือดไหลปริๆออกมาเล็กน้อย โคบาลเดินเข้าไปโคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไป แล้วตัวเองก็ลื่นล้มลงไปที่พื้นเวทีลุกขึ้นมาชกต่อไปโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปอีก ฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายที่หน้า โคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปฤทธิชัยตีเข่าซ้ายตัว ปรากฏว่าเหวี่ยงลงไปที่พื้นเวทีทั้งคู่นะครับ ลุกขึ้นมาชกกันต่อไป โคบาลเตะซ้ายเฉียดหน้าไปฤทธิชัยเตะขวาโคบาลเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้า โคบาลเตะซ้ายลำตัวอีก แล้วก็ถอยฉากออกมานะครับ ยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ หมดยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ กรรมการเลยเอกสมจิตคุ้มชาติก็กำลังไปรวมคะแนนของตัวเองครับ แล้วก็มาดูคะแนนจากกรรมการวิโรจน์อินพงพันธ์กับครองจักรงามมีศรีครับ แล้วก็ชูมือเสมอกันครับ แล้วก็ชูมือให้เสมอกันครับ ท่านผู้ชมครับชูมือให้เสมอกันครับ ครับที่ขึ้นไปยืนบนเวทีก็มีพญาพึ่งเอกมิตรยืนตรงกลางครับ โดยมีโคบาลูกเจ้าแม่ไทรทอง กับฤทธิชัยสิงห์คีรีขนาบที่ด้านข้างครับ แล้วก็โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทองกับฤทธิชัยสิงห์คีรีนั้นจะต้องชกกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อหาผู้ชนะไปชิงชนะเลิศมวยรอบสุพยัคฆ์แมกนัมกับพญาพึ่งเอกมิตรซึ่งไปยืนรอชิงอยู่ในขณะนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ขอเชิญพบกับผู้ทำรายการครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี